ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะแม่หมอจะมาสอนการทำสร้อยคอนะคะ ทุกคนแบบนี้นะ เป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับแบบคล้องคอได้นะคะ ด้านในเป็นแก้วโป่งขามค่ะทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนลูกได้นะคะ เปลี่ยนหินได้นะทุกคน เนี่ย ก็ออกมานะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนโอ๊ยเบื่อเบื่อหินอันนี้และเราอยากเปลี่ยนจากพิรุณกลายเป็นกาบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ บอกวิธีการทำนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ปมข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ผูกขมวดปมเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์นะคะ ทุกคนไม่ไม่เยอะนะ ก็คือเป็นเชือกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่หมอปักตะกร้าไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ เชือกแบบนี้ แล้วก็ กรรไกรนะคะ แล้วก็ไฟแช็กนะคะ ทุกคน และอุปกรณ์สำคัญก็คือหินค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน เชือกเนี่ยน่าจะยาวประมาณ เมตรหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณเมตรหนึ่งยาวๆไปเลยนะคะ เหลือไม่เป็นไรนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าให้ขาดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าขาดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ มันจะคล้องไม่พอดีหัวทุกคน ประมาณเมตรหนึ่งนะนะคะ หรือว่าวัดวัดเอาจากส่วนหัวของแต่ละคนก็ได้นะคะทุกคน ทำแบบนี้นะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะทุกคน เอาให้เท่ากันเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราเรานำ สองเส้นนะคะทุกคน มา อย่างนี้ไขว้กัน ไขว้กันแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน พอเรานำมาไขว้กันใช่ไหมคะ เราก็ดูปลายให้เท่ากันนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บนะคะ เราขมวดปมค่ะ ขมวดปมนะคะ เว้นไว้ประมาณห้ามิลก็ได้นะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ทำให้สองข้างเท่ากันค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะทุกคน มันจะได้ประมาณนี้นะคะ มันจะได้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ เราเอา สองอันค่ะทุกคน เราเอาสองอันเนี้ยค่ะ มาไขว้กัน ไขว้กันแล้วมันจะมีตรงกลางค่ะทุกคน คือตรงนี้นะคะ คือตรงนี้ เราก็เอาอันถัดไปค่ะทุกคน เราก็อ่านเอาอันต่อไปนะคะทุกคนมาคล้องต่อเลยค่ะ แล้วก็เว้นระยะประมาณห้ามิลเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เอามา เอามาซ้อนกันแล้วก็เอา เนี่ยทุกคนมันจะมีรูตรงกลางตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาอีกอันหนึ่งค่ะ เสียบเข้าไปตรงกลาง กลางรูนี้ มันจะคล้ายๆกับที่แม่หมอเคยสอนทำลวดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นเชือกนะคะ เป็นไหม ไหมจีน หรือไหมญี่ปุ่นไม่รู้นะทุกคน แม่หมอไม่แน่ใจ สมัยก่อนแม่หมอจะเรียกไหมญี่ปุ่น อ่า อันนี้คือนำมาคล้องกันหมดแล้วทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย แล้วทุกคนเอา เอามาคลายออก คลายออกมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บนะ เราก็เอา เอาอันริม ฝั่งไหนก็ได้ค่ะทุกคน เริ่มจากฝั่งไหนก็ได้เลยนะ แล้วก็เอามามัดกับส่วนที่มันอยู่ใกล้กันอะทุกคน เนี่ย เห็นไหม อ่ะ อันนี้เราก็เอามาขมวดปมต่อเลยนะคะ เอามาขมวดปมต่อ นี่ อ่ะ เว้นไว้ เซนหนึ่งก็ได้ อ่ะ อันนี้เป็นเซนหนึ่ง อ่ะ นะคะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เรามาดูยังไงต่อนะคะ เอาอันนี้นะคะ เส้นนี้มารวมกับเส้นนี้ เส้นที่มันติดกันอะทุกคนนะคะ แล้วก็มาขมวดปม ขมวดปม ปุ๊บ อ่ะ เว้นประมาณหนึ่งเซน ประมาณนี้ ดึงได้นะทุกคนว่าเชือก เชือกไหม ไหมญี่ปุ่นไหมจีนนี่คือเหนียวมากนะคะ ดึงได้เลยไม่ต้องกลัวขาดนะทุกคน แล้วก็ต่อมาก็ไล่มาเลยค่ะทุกคนนะคะ ขมวดปมเหมือนเดิม นี่ แล้วก็มามัดตรงนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งเซนเหมือนเดิม อ่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้เราจะเวียนมาจบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เนี่ย มันจะคล้ายๆดอกไม้เลยค่ะ เห็นไหม มันจะคล้ายๆดอกไม้ ปุ๊บนะคะ เว้นหนึ่งเซนค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็มัดเลย เนี่ยทุกคน เราจะได้ประมาณนี้นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เรามาทำต่อ เรามาทำกันต่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน เอา เอาจุดที่มันใกล้กันนะทุกคน ประมาณนี้นะ แล้วก็ขมวดปมเหมือนเดิมค่ะ ขมวดปม นี่ เว้นประมาณเซนหนึ่งเหมือนเดิมนะ ไล่มาเลยทุกคน ไล่เหมือนเดิมเลยนะนะคะ อันนี้ใช้เป็นหินกาบแล้วกันนะทุกคนนะ แก้วกาบ โอ้เนี่ย เห็นไหม พอดีเลยนะคะ พอดีเลยประมาณนี้ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวแม่หมอจะสอนต่อนะคะ พอเราสามารถที่จะใส่แก้วได้แล้วนะคะ เราก็นำเป็นสองฝั่งแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ ใครที่เคยถักเปียทุกคน เหมือน เหมือนถักเปียเลยนะคะ มันจะมีเส้นตรงกลางที่มีสองเส้น มันจะมีตรงกลางที่มีสองเส้นอ่ะทุกคน เนี่ย แล้วคุณก็ถักเปียเลย ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย เรื่อยๆทุกคน ทับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเต็มเส้นน่ะทุกคนพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวแม่หมอขอวัด โอเค เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็หมุนหมุนนะคะ แล้วก็ขมวดปมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดเชือกเพิ่มนะคะทุกคน อันนี้เอาแค่ประมาณ เออ ประมาณ ยี่สิบเซนพอนะคะทุกคนไม่ต้องเยอะนะ อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เริ่มจากเราเอาเชือกอันนี้ค่ะทุกคนมาอยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เรานำอันนี้ไขว้นะคะ อันนี้ทับ ทับเสร็จปุ๊บ เราเอาอันที่ทับเนี่ยค่ะทุกคน วนไปด้านหลัง จะได้ประมาณนี้ ไม่ต้องแน่นมากนะทุกคน ไม่ต้องแน่นมาก เพราะเราต้องการให้มันลูด ลูดขึ้น ลูด ลูดลงได้นะทุกคน นะ อันนี้วนหน้า แล้วก็ทับ แล้วก็วนหลัง ทำให้มันติดๆกันนะทุกคน เนี่ย ดูยากนิดนึงนะคะ อันนี้วนหน้า วนหน้า อันนี้ทับ แล้วก็อ้อมหลัง เอาอันที่ทับอะอ้อม อ้อมหลังทุกคน นะ แล้วก็ดึง จับให้มันชิดๆกันนะคะ ทำสักห้ารอบก็ได้ค่ะทุกคน สักห้ารอบ ทับ อ้อมหลัง แล้วก็ดึง จะลองดึงก่อนก็ได้ โอเค อ่ะ อันนี้ซ้อน อ่ะ ทับ อ่ะ ทับ แล้วก็อ้อมหลัง แล้วก็ดึง ประมาณแค่นี้ก็พอนะทุกคน เพราะถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ อันนี้ดึงให้แน่นหน่อยนะคะ ดึงให้แน่นหน่อยได้เลย เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ตัด ตัดส่วนเกินออก อ่ะ แล้วเราก็ลนไฟเลย อันนี้พยายามลน ลนอย่าให้มันโดนไอ้ตรงเชือกที่เราไอ้นี่ไว้นะทุกคนนะ ต้องลนแบบพอดีนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัด เหลือแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ลนโอเค เราก็ลองมาดึงดู ดึงได้ไหม โอเค ดึงได้ แล้วก็ดึงเข้า โอเค จะประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เรามาใส่หินกัน อันนี้เป็นแก้วกาบ กาบทอง อันนี้จริงๆช่วยพุทธคุณของแก้ว แก้วกาบทองก็คือช่วยในเรื่องของการเงินนะคะทุกคน การเงิน การงาน นี่ใส่ประมาณนี้นะคะเสร็จปุ๊บเราก็ ดึงลงมา นี่มันก็จะได้พอดีเลยอะทุกคนนะคะ แล้วก็สวมนำไปสวมใส่ได้เลย นี่ มีชิ้นเดียวอันเดียวในโลก ถ้าใครอยากทำตามนะคะแม่หมอปักตะกร้าพิกัดเชือกไว้แล้วนะคะทุกคน นะ จะประมาณนี้นะคนมีหลายสีให้เลือกนะคะถ้าใครสนใจนะคะนำไปทำตามกันได้นะทุกคนคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีบ๊ายบายค่ะ